น้ำพริกวันนี้นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่เตรียมตัวไปวัดพรุ่งนี้ครับ เอามาได้นี่แหละครับ ร้านพี่เขาขายเป็นเจ้าของน้ำพริกครับทอดกรอบนะครับ แล้วก็ปลาดุกสามรสแล้วก็เดี๋ยวจะได้น้ำพริกอีกหลายอย่างเลยครับ เดี๋ยวจะส่งไปเข้าโรงครัวที่วัดนะครับ ผักสดน้ำพริกสดผักสดแล้วก็เป็นน้ำพริกแห้งนะครับ เดี๋ยวจัดปลาร้าบองไปสัก พี่เขาก็ใส่ถุงแล้วก็จะซีลให้เราอย่างเรียบร้อยเลยครับ น้ำพริกวันนี้นะครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่เตรียมตัวไปวัดพรุ่งนี้ครับ
กลับมาถึงบ้านก็จัดการแพ็คลงลังเลยครับ น้ำพริก น้ำปลาร้าบอง และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไม้วิเศษ ไม้ปัดแมลงครับ เดี๋ยวเราส่งไปที่วัดกันนะครับ ปลายทางคืออำเภอศรีเมืองใหม่ครับ เรียบร้อยครับ